เอาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ Minecraft นะครับผมนะก็สู่ซีรีส์ของ Pokemon part ที่ 2 กันแล้วนะครับนะก็ความจริงนะครับนะผมอัดไปแล้วเว้ยรอบหนึ่งแต่รู้สึกว่าไมซ่าเกินไปผมก็เลยตัดออกนะครับนะผมไปเก็บเวลกลับไปหาแอปพิคอลอะไรต่างๆนะครับนะจนเวลหรือว่าอีโวไปแล้วคือเป็นร่าง2ไปแล้วนะครับนะก็ขอโทษด้วยเลยแล้วกันนะที่ผมไม่ได้อัด ในส่วนนั้นเอาไว้ <laughs> นะก็นะคือจะพูดไปไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะซึ่งวันนี้นะครับ เราจะไปทำฟาร์มแอปพิคอลกันดีกว่านะจะได้แยกหมวดหมู่กันได้ว่าอันนู้นสีคือสีเขียวสีเหลืองสีอะไรต่างๆนะครับนะก็ตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับนะ นี่สีดำเนี่ยชอบมากกับสีเหลืองเนี่ยนะเอาไปทำอัลตร้าบอลนะครับนะก็ ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ซึ่งผมอาจจะบอกว่าอะไรเสียงมันอาจจะ แปลกๆหน่อยหรือภาพอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมเปลี่ยนโปรแกรมอัดแล้วนะซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะไปอยู่ได้สักกี่น้ำนะครับนะก็โอเคก็อยู่เลยนะจริงๆนะเราอะ ต้องไปบอกว่าอะไรไปตัดไม้ นะครับนะซึ่ง ขวานต้องไปขวานเหล็กอยู่แล้ว นะนี่ดาบผมมาทำมันทำไมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึงผมเดินลงไปข้างล่างก่อนนี่ตรงนี้นี่ข้างล่างผมนี่นะนี่ที่ เบอร์เฮ้ยเลเวล16 double kick นะได้ท่า double kick มาด้วยนะถือว่าใช้ได้แรงอยู่มันโอ้หายเลยเฮ้ยมันจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ป่ะเปอร์เซ็นต์บอกว่าอะไรนะ นั่นสิเปอร์เซ็นต์ว่าจะติดว่าไม่ติดนะฮะ นะอันนี้คือมั่ว <laughs> ถ้าเกิดตีไม่ติด ก็น่าจะเจ็บเองมั้งอันนี้คือไม่รู้นะจริงๆ เพราะจำไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคอันนี้คือเหมืองนะครับนะก็มี เนี่ย นะฮะสิ่งสำคัญเลย เหล็กกับ ถ่านนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำแบบว่าอะไรได้ใส่ Optifine มาแล้วนะครับผมนะกด F3 ไปทำไมวะในเมื่อมันไม่เห็น นะครับนะ ก็ลื่นขึ้นเยอะ FPS ที่อยู่ประมาณ112สามารถใส่ shader ได้นะครับถ้าเกิดอยากให้ผมใส่หรือว่าไม่อยากให้ใส่ นะ บอกกันได้นะครับนะจะได้บางคนมันอาจจะไม่ชอบไงบางคนอาจจะชอบกับไม่ชอบอะไรนะฮะผสมปนเปกัน นะครับนะมืดแล้วช่างแม่งไปเถอะครับนะก็เราจะไปตัดไม้กันดีกว่าตรงนู้นมันจะเป็นป่านะครับนะผมเคยเดินไปแล้ว นะ นี่ข้ามโลกก็บอกเลยนะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็ถึงมันแล้วถึงกันแล้วนะครับนะตอนนี้ก็บอกว่าอะไร นะฮะไคโอกาก็ไปเกิดซึ่ง อะไรอ่ะตัวอะไรวะอ๋อบอสไม่ใช่ไซคุนนะครับนะ จำได้ผมเรียกว่าไซคุนนี่แหละไม่รู้ว่าชื่อถูกป่ะนะ เห็นเขาเรียกในเซิร์ฟเวอร์กันอย่างนี้นะครับผมก็เลยเรียกตามนะครับไซคุนอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าไซคุน เฮ้ยตัวนี้ก็นะ เท่นะสำหรับผมนะถือว่าเท่ใช้ได้เลย ฮึ อันนี้ผมเคยดู The อะไรวะ The Movie ป่ะวะไม่รู้อ่ะมันมี The Movie ป่ะวะไม่รู้นะจำไม่ได้แน่ๆคือผมเคยดูอ่ะมันผ่านนะนี่สีเหลืองด้วยว่ะโอเคนะฮะเราจะทำรั้ว ล้อมรอบเข้ากันเป็นแบบว่าสีแบบว่าอะไร ด้วยไม้ อะไรวะสปูตแล้วกันนะครับนะเพราะว่าแม่งมีแต่แถวนี้เท่านั้นเลยขี้เกียจขับบ้านกลับบ้านไปตรงจุดเกิดนะครับตอนนี้ก็700บล็อกประมาณ800แล้วกันตีไปอ๋อ <laughs> เป็นธาตุ fairy ปะ fairy อะไรสักอย่างนะ
2 hours later.
โอเคนะครับนะตอนนี้ก็ได้ไม้มาจำนวนชุดนิดๆไม่น่าจะไม่นิดได้ละได้แต่เกือบ2ชุดได้ นะก็ตอนนี้ถือว่าโอเค ใช่ไหมเราอ่ะ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเก็บเวลของผมเลยเนี่ยชอบมากเลยตาก็ไปโดนนี่ ไปพ่นไฟ ไม่ตายไม่ตาย ผมอยากได้โปเกมอนน้ำว่ะ มันจะได้ครบมันยังไม่ครบหรอกแต่ว่าอยากได้มากเลยเต่าแหลกอะไรเงี้ยนะฮะ มันเกิด Deep Ocean มั้งไม่รู้นะเต่าแหลกอะ <laughs> เดี๋ยวตามชายหาดธรรมดาผมก็ไม่รู้นะฮะเฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ยชายนี่เหรออ๋อไม่ใช่ เนี่ยถ้าเกิดตอนผมไปซุ่มเก็บรอเทพเกิดถ้าเกิดมันไม่เกิดง่ายๆอย่างนี้เนี่ย นะ เครื่องเลยนะ โอเคเราน่าจะกลับบ้านได้แล้วมั้งตอนนี้มันจะเช้าแล้ว อาหารหมดเฮ้ยคาบเมจิคาร์บแล้วมันได้อาหารป่ะเฮ้ย น่าสนเมจิคาร์บดูส่องตามใน map สวัสดีสกุลไซส์ปกตินะตัวสวย เนี่ยโมเดลมันสวยมากเลยผมชอบมาก นะฮะ เฮ้ย สะดุ้งโอ้โห โอ้โหปลาวานแม่ นี่ นี่โอ้เขียดตาม นะ เราน่าจะกลับบ้านได้แล้วมั้งแม่รู้สึกว่า เฮ้ยโตคาบอ๋อโตคาบของผมเองนะเฮ้ เก็บเวลขอเวล20กว่าได้ปะ อ๋อไม่ได้ไกลเลยโอ้ยคลิกกูจะแรงมาวะใส่เฮ้ยตายเลยเว้ย เฮ้ย นี่คือใครมีไอเดียสำหรับการทำน้ำแข็งนะครับเอาเฮ้ย การเอาน้ำแข็งไปทำอะไรอ่ะบอกกันด้วยบอกกันได้นะครับนะ อยากให้ทำมันนู่นอันนี้อันนั้นนู่นนี่นั่นนั่นนี่ บอกได้ นะอยากให้ทำเป็นสไลเดอร์หรือมันทำไงวะสไลเดอร์ <laughs> โอเคนะฮะผมต้องเดินทางอีกประมาณ700บล็อกนะครับนะในการ กลับบ้านนะ ไม่รู้เป็นไรนะกด F3 แล้วมันอ๋อเนี่ยมี Deep Ocean ตอนแรกอะที่ผมมานะคือแม่งไม่เห็นเว้ย ก็คือตาถั่วนะฮะไม่เห็นว่า biome อยู่ biome อะไรยังไงเว้ย นะซึ่ง แดกมากตอนนั้น <laughs> โอเคนะครับถ้าเกิดมีเทพเกิดหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะระหว่างกลับบ้านนะถ้าเกิดไม่มีผมก็ ช่างมันนะ <laughs> easy โอเคนะครับผมนะจู่ๆผมเหยียบขึ้นบกปุ๊บมีเทพเกิดว่ะ เทพนี้มันคือเทพอะไรไม่รู้จักด้วย อะไรอ่ะ อ๋อลาทิออสลาทิอัสอะไรดีป่ะ แม่ที่ผมเรียกผิดไอ้กวางเทพอะไรนะเทพกวางอะนะ มีสองตัวเกิดได้จ้ะ แม่แต่ก็ไม่ได้จับนะโอเคนะฮะไหนๆก็มานี่แล้วก็ทุบนี่หน่อยด้วยกัน เฮ้ยไม่ต้องทุบดิ เดี๋ยวฟาร์มข้าวผมน่าจะทำอัตโนมัติมั้ง หรืออาจจะไม่ต้องทำอัตโนมัติเลยก็ปล่อยๆแล้วเก็บอย่างนั้นเอาจบนะฮะพอขี้เกียจด้วย เหล็กก็จะเป็นโอ้ตาย <laughs> โอเคเราถึงตรงนี้แล้วซึ่งผมน่าจะทำแถวๆ ตรงนู้นว่ะเอากล้าฮะกล้ามากเก่งมาก ตาย <laughs> โอเคสโนเอามาทำอะไร <laughs> นี่ ทุบเกินไปด้วยอันนึงนี่ไง โอเค นายขนมปังมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น ใช้ได้ใช้ได้ นะ ฮะดีกว่าไม่มีอะไรกินเลยนะปัง โอเค เก็บแล้วก็เก็บแล้วนี่ครับเป็นขนมปัง โอเคแล้วก็ เริ่มมันเริ่มจะเต็มแล้ววะคุณผู้ชม แล้วก็ ครับรั้วนะฮะขี้เกียจนะฮะต้องใช้วิธีนี้เลยนี่เลย นะขนแกะเรามีเปล่าว่าขนแกะให้ทำเป็นสแลบนี่ไงมีพอดีโอ้ สวรรค์ <laughs> แล้วก็นี่รั้ว ป้าบเขาให้แล้วก็ป้าบอีกทีหนึ่งป้าบแล้วก็ป้าบอีกที โอเคน่าจะพอหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอเคผมน่าจะ ทำแถวไหนว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆบ้านตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ easy เบลอ ปล่อยไว้เลยก็ได้ โอเค ซึ่งช่วงนี้นะครับผมนะผมก็พยายามไล่ดู Pokemon อยู่นะใน Netflix นะ เพราะว่าอะไรอะขี้เกียจดูในเน็ตนะครับแม่งมีโฆษณาด้วยอะไรด้วยนะก็เลยดูใน Netflix เอาดีกว่าถึงจะไม่มีภาคบางภาค ซึ่งมันมีภาค Sun and Moon อะไรอีกวะเยอะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้เคลียร์แบบว่า หมดอะคือหมดจริงๆอะนะฮะผมได้ craft บล็อก snow ไว้ประมาณ 3-4 ชุดได้เลยนะใครมีไอเดียให้ทำอะไรก็บอกกันได้นะเอาบล็อก snow เพราะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะเยอะจริงๆเสีย shovel ประมาณ 4-5 อันนะจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยโอเคช่างมาเถอะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะทำการทำนี่แอปพลิเคชันกันสีนี้แล้วก็สีอะไรต่อสีแดงแล้วก็นี่แล้วเนาะ ปึ๊บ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 ห้า มันจะพอป่ะ1 2 3 4 5อันไหนที่ผมต้องการก็คือผมจะวาง5นะครับ3 4 5 แล้วก็อันนี้มันไม่ได้ต้องการอ่ะ สีฟ้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรดีวะ เอาวางแบบที่มันไม่ได้ต้องการก่อนแล้วกันเนาะ สีนี้กับสีนี้นะฮะอย่างละแถว เฮ้ย เทพเกิดว่ะเทพเกิดว่ะ นะอยากดูป่ะ ช่างมันเถอะขี้เกียจนะฮะ อันนี้สีนี่แล้วสีเขียวป่ะ เทพพวกเนี้ยมันหาได้ง่ายๆอะครับคือเทพอะไรวะ อะไรอะ คี คริวคิวดื้อ อะไรวะนี่เราเจป่ะวะ ดูสิเราอะดูสิ อะไรวะเราอะ ไหนวะอ๋อตัวเทพยูนิคอร์นนี่เอง นะฮะโอเคต่อไปเราก็จะวางแบบสีที่มันเป็นแบบว่าใช้จำเป็นละ1 2 3แล้วก็สีนี่1 2แล้วกันเนาะวางมั่วๆไปนะ โอเค นะฮะ3 4 5โอเคพรุ่งนี้ก็ถ้าเกิดตอนผมลงก็คงจะลงเป็นวันต่อวันนะครับนะเฮ้ยวางต่อไปได้แล้วเฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมวะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะ4 3 4 5ถูกเลย ทำไมมันกำหนดวะ เอาแล้วเฮ้ยเกมหมดวางแม่งเลยเฮ้ยก็ไม่ใช่นะ โอเค ถ้าไหนวางไม่ได้ผมก็จะเว้นเอาไว้แล้วกันนะฮะผมจะ คงโตพอดีเลยนะหลังผมคัดไปนะฮะโอเค ก็วันนี้คุ้มค่าเลยเจอเทพอยู่มา 3-4 ตัวนะฮะ4 ตัวเลยแต่ผมยังไม่เดินไปให้ดูนะไหนๆแล้ว เดินให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ เทพยูนิคอร์น แต่ว่ากระโปงใช้ได้ สำหรับสายตาผมนะถ้าคนอื่นเขาอาจจะเก่งก็ได้นะ โอเคยูนิคอร์น ยูนิคอร์นสวัสดีจ้ะสวัสดียูนิคอร์น ดีให้เลเวล50เนี่ยดูดิแค่นี้มันก็เวล50แล้วก็ดูกระโปรง แบบขั้นไหนอะนะโอเคนะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็แค่ทำฟาร์ม แอปพลิเคแค่นี้แหละนะใครมีอะไรแนะนำให้ผมทำอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับนะ